เรื่องคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจ เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็จดจำไว้จึงเกิดผลโดยความเพียร ข้าพเจ้าจะให้ชื่อหัวเรื่องว่า เมื่อจดจำไว้จึงเกิดผลโดยความเพียร พระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้ในฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง นะคะ พระเยซูทรงอธิบายคำอุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ด คำเปรียบนั้นก็อย่างนี้ เมล็ดพืชนั้นได้แก่พระวจนะของพระเจ้า ที่ตกตามหนทางได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วมารมาชิงเอา พระวจนะจากใจของเขาเพื่อไม่ให้เชื่อและรอดได้ ซึ่งตกที่หินนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วก็รับพระวจนะนั้นด้วยความปรีดี แต่ไม่มีราก เชื่อได้แต่ชั่วคราวเมื่อถูกทดลองเขาก็หลงเสียไป ที่ตกกลางหนามนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วออกไป และความปาลบปาลม ทรัพย์สมบัติความสนุกสนานแห่งชีวิต นี้ก็ปกคลุมเขาผลของเขาจึงไม่เติบโต และซึ่งตกที่ดินดีนั้นได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะด้วยใจเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็จดจำไว้จึงเกิดผลโดยความเพียร ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้า ในถ้อยคำนี้พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงโปรดพระเมตตาประทานให้กับเรา แต่เราจะดูถ้อยคำแห่งความจริง ซึ่งมีทั้งในพระธรรมมัทธิวในบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม และมาระโกบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ คำเปรียบนั้นก็อย่างนี้เมล็ดพืชนั้นได้แก่พระวจนะของพระเจ้า พระธรรมของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบสาม ข้อที่ สิบแปด คำบอกเล่าเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ซึ่งเราได้รู้ว่าถ้อยคำแห่งพระวจนะนั้นคือพระเจ้าต้องการให้แผ่นดินของพระเจ้าที่พระองค์ได้ทรงโปรดประทานให้แก่บรรดาชนชาติของพระองค์ประชากรของพระองค์นั้นได้มีความเข้าใจและมีความรู้ในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า แต่ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าที่ได้กล่าวมาเหล่านี้ เราสามารถที่จะพิจารณาดูไปด้วยพร้อมๆกันนะคะ ที่ตกตามหนทางได้แก่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้ว ทำไมถึงต้องมีการได้ยิน เพราะว่าเมื่อมีการได้ยินแสดงว่ามีการ ฟังใช่ไหมคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงสอนเราให้เราที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า เมื่อพระองค์ได้ทรงตรัส ถ้าหากเราฟังแล้วเรารับไว้รับไว้เพื่อที่จะใช้ปฏิบัติในการที่จะดำเนินชีวิต เราก็จะสามารถที่จะมีชีวิตในการที่จะรับ พระพร ซึ่งเป็นพระพรใหม่ๆ ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ แต่คนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วในข้อที่สิบสอง มารมาชิงเอาพระวจนะจากใจเขา เพื่อ ไม่ให้เชื่อ และรอดได้ เพราะขณะที่เราเดินติดตามพระเจ้าไป ในเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาที่เรานั้นจะกลับไปสู่ สวรรคสถาน แต่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยที่จะดำเนินติดตามพระเจ้าไป เพื่อให้ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้านั้น เป็นประโยชน์และเกิดผลอย่างมาก พระธรรมลูกาบทที่แปดข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าลักษณะชีวิตของคริสเตียนมีการดำเนินชีวิตต้องดำเนินตามถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้า ลักษณะชีวิตของผู้ตอบสนองพระวจนะคำของพระเจ้า จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่รับพระพรจากถ้อยคำพระดำรัสซึ่งเป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์คือเป็นทางไปสู่ความรอดโดยความเชื่อนั้น เมื่อเราให้ถ้อยคำพระดำรัสของพระเจ้าดำรงอยู่ในชีวิตของเรา เราจะเดินติดตามพระเจ้าอย่างไม่หลงทาง และเราก็จะไม่ล้มลงเหมือนกับผู้ที่ ถูกมารนั้นมาช่วงชิงถ้อยคำออกไปจากใจของเขา และทำให้เขานั้น ขาดความเชื่อและไปไม่ถึงความรอด เพราะพฤติกรรมของเขาในการดำเนินชีวิตของเขานั่นเอง การดำเนินชีวิตตามโลกทำให้เขานั้นไปแสวงหาทรัพย์ แสวงหาเงินทอง แสวงหาสิ่งต่างๆ และก็ไม่ผ่านการทดลองทดสอบที่จะให้ชีวิตของเขานั้นเป็นดั่งทองคำ ที่ใช้การได้และหลอมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้ามีพระทัยประสงค์ที่จะให้ ชีวิตธรรมิกชนทุกท่านและบรรดาประชาชนประชากรของพระองค์นั้นเป็นหนึ่งถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวให้เราดูควบคู่กันไปนะคะ บทที่สิบสามนะคะข้อที่สิบเอ็ดถึง ยี่สิบสามจะประกอบไปด้วยถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งคำอุปมาหมายถึงอย่างนี้เมล็ดพืชหมายถึงพระวจนะของพระเจ้า ในข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ว่าพระองค์ตรัสตอบเขาว่าข้อความลับลึกแห่งแผ่นดินสวรรค์ทรงโปรดให้ท่านทั้งหลายรู้ได้แต่คนเหล่านั้นไม่โปรดให้รู้ด้วยว่าผู้ใดมีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้กับคนผู้นั้นมีเหลือเฟือแต่ผู้ที่ไม่มีนั้น แม้นว่าซึ่งเขามีอยู่จะต้องเอาไปจากเขา เพราะฉะนั้นถ้าหากเรามีชีวิตที่ถ่อมลง ยอมที่จะให้พระเจ้าทรงใช้ชีวิตของเรา เราก็จะไม่มีชีวิตในเรื่องเกี่ยวกับความเย่อหยิ่งใช่ไหมคะ ความจองหอง การอวดดี หรือสิ่งที่พระเจ้าทรงเกียรตินั้น พระเจ้าบอกว่าถ้าหากเราคิดว่าเรามี ถ้าหากคิดเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีความรู้และเป็นคนที่มีปัญญา พระเจ้าก็จะให้ปัญญาของเขานั้นน่ะ ได้รับความอับอาย เพราะว่าพระเจ้าทรงต้องการให้คนที่ขาดปัญญาและพึ่งพาพระปัญญาของพระเจ้านั้น ได้ทำให้พระเจ้าได้รับพระเกียรติยศจากพระเจ้า เนื่องจากเรายำเกรงพระเจ้า เราพึ่งพาถ้อยคำพระดำรัสของพระเจ้า และเรายึดพระวจนะคำของพระเจ้านั้น ให้เกิดผลเป็นผลอันดีมากขึ้น ถ้อยคำพระวจนะคำของพระเจ้าจึงกล่าวเป็นคำอุปมา เพื่อให้คนที่มี ความอวดดีนั้นไม่มีความรู้ เพราะคนเหล่านั้นเป็นคนที่พระเจ้าไม่ได้เลือกใช่ไหมคะ เป็นคนที่พระเจ้าไม่ได้เลือก เป็นผู้ที่ไม่ถูกเลือก พระองค์จึงไม่ให้เขามีความรู้ ถ้อยคำพระดำรัสของพระเจ้าที่ได้เปิดเผยโดยพระองค์เอง ในข้อที่สิบสามได้กล่าวว่าเหตุฉะนั้นเราจึงกล่าวแก่เขาเป็นคำอุปมา เพราะว่าถึงเขาเห็นก็เหมือนไม่เห็น ถึงได้ยินก็เหมือนไม่ได้ยิน และไม่เข้าใจ ความเป็นอยู่ของเขาก็ตรงตามคำพยากรณ์ของอิสยาห์ที่ว่าพวกเขาจะได้ยินกับหูก็จริง แต่จะไม่เข้าใจ จะดูก็จริงแต่จะไม่เห็น เพราะว่าชนชาตินี้กลายเป็นคนเฉื่อยชา หูก็ตึง และตาของเขาก็ปิด มิฉะนั้นเขาจะเห็นด้วยตาและได้ยินด้วยหู และจะได้เข้าใจด้วยจิตใจแล้วหันกลับมา และเราจะรักษาเขาให้หาย พระเจ้าบอกว่าถ้าเกิดเขายอมจำนนกับพระเจ้า ต้องการให้พระเจ้าทรง ช่วยเขาเพื่อเขาจะมาถึงความรอด เพราะว่าถ้อยคำคำของพระเจ้าได้กล่าวเอาไว้แล้วว่า คนที่รับไว้ คนที่รับไว้และได้ยินนั้นน่ะ มารมาช่วงชิงไป เพราะว่า ไม่ต้องการให้เขานี้เชื่อใช่ไหมคะ ไม่ต้องการให้เขานั้นมาถึงความรอด ที่ตกตามหนทางหมายถึงคนที่ได้ยินแล้ว มารชิงเอาพระวจนะไปจาก ใจของเขา เพื่อให้เขานั้น ไม่เชื่อ และไม่ได้รับความรอด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยืนยัน ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าในพระธรรมลูกา บทที่แปดที่เราได้อ่านไปแล้วนั้น ในข้อที่สิบสอง เพราะว่าถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้า จะให้เรานั้นมีรากที่จะฝังลงไป ที่ตกบนหินหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินแล้วรับพระวจนะนั้นด้วยความยินดีแต่ไม่มีราก เพราะเขาไม่ได้หยั่งรากลึก ลงในถ้อยคำลงลงกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในการดำเนินชีวิตตามถ้อยคำพระดำรัส เชื่อได้เพียงชั่วคราวเมื่อถูกทดลองก็หลงไป และล้มลง ที่ตกกลางหนามหมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินและขณะที่ดำเนินชีวิตอยู่ เกิดความกังวลในทรัพย์สมบัติ ในความสนุกสนาน ในชีวิตของตน ก็ ให้สิ่งเหล่านั้นมาลัดถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้า โดยไม่เกิดผลและไม่เติบโตขึ้น ถ้อยคำแห่งพระวจนะคำของพระเจ้าจึงเหมือนดั่งเช่นที่เอา ถังหรือเอาสิ่งบางอย่าง มาครอบไม่ให้เติบโตเหมือนต้นไม้ที่กำลังจะเกิดผล แต่เมื่อเราเอาถังหรือเอาอุปกรณ์อะไรไปปิดทับ การเติบโตนั้นมันก็ไม่เติบโตใช่ไหมคะ มันก็ไม่จำเริญขึ้น มันก็ไม่เติบโต และมันก็แคะแกน มันก็ทำให้ต้นไม้นั้นอาจจะตายได้ด้วยซ้ำไป เพราะว่า ไม่สามารถที่จะมีเรี่ยวแรงที่จะชูหรือเติบโตขึ้นให้เป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ความร่มเงานั้นได้ แต่บางต้นไม้นั้นก็อาจจะ ถ้าหากเป็นไม้เลื้อย ก็อาจจะค่อยๆเลื้อยออกจากสถานที่ที่ถูกถังครอบนั้นใช่ไหมคะ สิ่งที่รัดเขาไว้นั้นจะทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะเติบโตได้โดยพระคุณความรักของพระเจ้าได้ เพราะเขาไม่ได้รับการเยียวยา เขาไม่ได้รับการรักษา และเขาไม่ได้รับการรดน้ำ ไม่ได้รับการพรวนดิน สิ่งเหล่านั้นจึงทำให้เขานั้นไม่สามารถที่จะไปถึงเส้นชัยได้ พระเจ้าต้องการที่จะเห็นชีวิตของเราที่จะเติบโตขึ้น เมล็ดพืชที่ตกในดินดี ในข้อที่สิบห้าลูกาบทที่แปดข้อที่สิบห้านะคะ หมายถึงคนเหล่านั้นที่ได้ยินพระวจนะแล้วจดจำไว้ด้วยใจที่ซื่อสัตย์ ดีงาม จึงเกิดผลโดยความ เลื่อมใสศรัทธา แล้วก็จดจำไว้จึงเกิดผลโดยความเพียร แต่ถ้อยคำที่แท้จริงก็คือจึงเกิดผลโดยความทรหดอดทน เพราะฉะนั้นชีวิตของเราจำเป็นที่จะต้อง พึ่งพระกำลังของพระเจ้าโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณองค์บริสุทธิ์เป็นผู้ทรงนำเราในการก้าวเดินติดตามพระเจ้าและในการรับใช้